ยิ้มหวาน
ยิ้มแบบได้กินของนี่ เจ๊ใหญ่ของเรา ทำ เค็มล้ามาให้ก็คือปลานิลเอาไปหมักเป็นปลา มันจะเรียกว่าเค็มล้าใช่ไหม เออปลาร้าไม่น่าจะใช่ปลาร้านะ ปลาร้าปลาเค็มอ่ะปลาร้าปลาเค็มก็ได้นี่ ใช้ปลานิลมาทำปลาร้าพี่เราทำเป็นทุกอย่างเลยเนาะ แนะนำให้เปิดร้านอาหารใหญ่ๆดีกว่าว่ะ ต้องอร่อยมากเลยเจ๊ขาขอบพระแคมมากเลยนะคะให้ขอบพระคุณค่ะ อืม
เป็นไงพี่
อร่อย อร่อย กินกับข้าวสวยร้อน แบบนี้นะ ข้าวสวยข้าวต้ม กินข้าวได้เยอะอย่างเงี้ยอร่อยมาก บีบมะนาวลงไปเพราะว่ามันจะตัดความเค็ม ชูรสไม่ต้องใส่เพราะว่าเจ๊เขาใส่มาแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องใส่ชูรส
ใส่มาแล้ว
เพราะว่ามันลงตัว ใส่มาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมโอเค
สบายใจ ถ้าไม่ใส่เป็นไงแม่
ไม่จริง
ถ้าไม่ใส่ก็